เอาล่ะแล้วเรามาดูพี่มุกนะคะ มุกวันละนิด แล้วก็ตัว daddy ตัวพ่อตัวบิดาของเราฟอสบุ๊ก
กับ ฟอสบุ๊กจ้า คุยแบบเปิดใจกันไปเลยนะคะ กับพี่มุกวันละนิดนะคะ อี พี ห้าสิบเก้าจ้า
ไปค่ะ
มันก็มีแต่คนที่รักกันแคร์กันนั่นแหละที่มันจะทะเลาะกันเพราะมันสนใจกันมาก
อืม
อ่าใช่ก็ถ้าไม่สนใจก็ไม่พูดก็ปล่อยเบอร์ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไอ้นี่ก็เป็นแบบนัก educate ไอ้นี่ก็เป็นคนแบบเอ้ยอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันก็แบบ
ลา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 
แต่แต่แต่โชคดีที่แบบว่าบุ๊กกับฟอสคุยกันตลอดอะไร
เออ
อ่า
เงี้ยครับก็แบบ
อืม
งอนงอนกันไปอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็เออ
ก็คุยกัน
เออฟอสฟิตเนสป่ะไอ้ฟอสก็แบบเฮ้ยบุ๊กกินข้าวป่ะเออ
อะไรอย่างนั้นประมาณนั้น
อืม โอ้ยอยากไปแบบต่างจังหวัดไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ
แล้วพวกต่อผมมันไม่ได้ไปไหนเราไอ้สองคนเนี้ยมันไปไหนกันก็ไม่รู้
ไอเนี่ยคือชวนเมื่อไหร่ก็ได้
ด้วยเมื่อไหร่ก็ได้ขอ
แต่อันนี้ก็คือชวนแล้วไม่ไป
ขอแค่ชวน
อันนี้เหมือนกัน
<laughs> อันนี้ก็คือไม่ว่างติดงาน
มุกวันละนิดวันนี้นะคะอยู่กับแก๊งเพื่อนสนิทนะคะฟอสบุ๊คค่ะ
อ่า
สวัสดีครับ
โอ้โห
กระแสเรียกร้องแบบให้มาคู่กันเยอะ
เรียกร้องให้มาคู่ไงคราวที่แล้วก็คือมา
อ่าฮะ
อืม
เดี่ยว
ใช่แต่คิวไม่ว่าง
อ่า
คิวไม่ค่อยว่างกัน
ใช่ไม่ใช่งานนะไปเที่ยวไปเที่ยว
คนไหนไปเที่ยว
คน
ฉัน
คนนู้น
นี้
พิธีกร <laughs> รู้เลย
คนนี้คนนี้ คนนี้เที่ยวทุกวันเลย
นิดหน่อย
เห็นไปนู่นไปนี่ไปมีไปพงไปพายเรือมาด้วยนี่
เออ เออลืมพวกเราแล้ว
ไปพายเรือ เห็นฉันไปเที่ยวปูตานไหม
เห็น
ฉันดูแบบเป็นผู้หญิงรักธรรมชาติปะ
แล้ว ชอบคลิปหนึ่งมากที่มุกลงอ่ะที่บอกที่ถามพี่เตกับพี่นิวบอกว่าตอนนี้เราอยู่ไหนอ่ะ
คลิปไหน เออ ใช่พี่เตตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
เออ ถามพี่นิว
พี่นิวตอนนี้เราอยู่ไหนคะถามพี่นิว
เออ ถามเดี๋ยวไปถามนิว
อืม
เออนั่งคิดในใจโอเคสุด
เออ
เหมือน
ยอด
จริงๆรู้ป่ะเตนิวอะเหมือนเหมือนพวกแกเลยนะ
เหรอ
ที่จะแบบ เป็นก็เป็นเพราะสนิทกันมากไงก็เลยทำอะไรไม่ค่อยเป็นการเป็นงานกัน
อ่า อ่า
แล้วก็ชอบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือชอบตีกันเดี๋ยวนี้ยังตีกันอยู่ไหมคะ
อ่า ก็
เถียงกัน
ทีทุกวัน
ก็มี มีมีอยู่
สโลแกนคือรักกันดีตีกันตาย
อื
อ่า
ม
น่าจะไม่ค่อยมีคนรู้จริงๆเราเคยทะเลาะกันด้วย
โอ้โหอ่ะอ่ะเปิดเปิดใจเปิดใจเปิดใจ
ในนี้ เออใช่
มันก็เอาจริงก็มันก็ทะเลาะกัน
ที่
มันก็ด้วยความเป็นเพื่อนแหละเออใช่ก็แบบ
ทุกทุกทุกคนแหละเออ คนเราพอมันแบบอยู่ใกล้กันมากๆด้วย
อืม
อืม
ใช่
ความเป็นตัวเอง
อืม
อืม
ก็นั่นแหละ
เราก็ก็มันก็ไฟท์กันบ้างเป็นธรรมดาครับ
ก็ แต่ว่ามูวอถึงได้บอกไงว่าแบบ มันก็มีแต่คนที่รักกันแคร์กันนั่นแหละที่มันจะทะเลาะกันเพราะมัน
อืม
อืม
สนใจกันมาก
จริง
อ่าใช่ก็ถ้าไม่สนใจก็ไม่พูดก็ปล่อยเบอร์ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
เออก็ปล่อยเบอร์ส่วนใหญ่อะเนาะ
ไอ้นี่ก็เป็นแบบนัก educate
พอไม่ถูกใจก็คือหันหลังจบ
ไอ้นี่ก็เป็นคนแบบเอ้ย อย่างเงี้ยเข้าใจปะมันก็แบบ
ลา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 
แต่แต่แต่
เออ
ลาลา
โชคดีที่แบบว่าบุ๊กกับฟอสคุยกันตลอดอะไร
ลาลา
อ่า
เงี้ยครับก็แบบ
อืม
งอนๆกันไปอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็เออ
ก็คุยกัน
เออฟอสฟิตเนสป่ะไอ้ฟอสก็แบบเฮ้ยบุ๊กกินข้าวป่ะเออ
อะไรอย่าง
อืม
เออ
นั้นประมาณนั้น
อืม
เรายังเรียกเขาให้ฟิตเนสอยู่ไหมเหมือนเหมือนเขาเริ่มเขาฟิตเองแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ผมชวนแล้วเดี๋ยวนี้ผม
เอ
เออ
ชวน
อ
คุณแบบ
แล้ว
อืม
คุณมาแรงมากนะหลังๆอ่ะอ่ะเล่าสิ
เออเดี๋ยวนี้
เราก็ตื่นบังคับเขาตื่นเช้าไม่ได้ก็อ่ะเที่ยงก็ได้เที่ยงแทนก็ปรับเวลา
อืม เออใช่ใช่ใช่
ก็คุณก็เช้าเกินเช้าก็เช้า
ให้แหละ
คือปกติอะฟอสจะเป็นคนแบบว่าเหมือนเล่น
เกิน
ทำทุกอย่างให้เสร็จตอนเช้าเลยเหมือนแบบเล่นฟิตเนสวิ่งอะไร
เล่นเออตอนเช้าใช่
อืม
เสร็จก็สิบโมงเงี้ย
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเวลาว่างของเราทั้งวันแล้วเราจะได้เวลาไปทำอย่างอื่นแค่นั้นเอง
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนวิธีการก่อนก่อนจะบังคับให้ตื่นเช้าไปเล่นด้วยกันใช่ปะเดี๋ยวนี้แบบลากด้วยกันแบบเอ้ยมึงมาบ่ายแล้วกันกูจะได้เออเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่
อืม ใช่ใช่ อ๋ออ่ะแล้วตอนเช้าเรา
เราก็ยอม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 หน่อย
ยอมยอม
แล้ว
เออ
ยอม
ตอนเช้าเราก็ไป
หยวนให้
เราก็หาอย่าง
เรายัง
ไปวิ่ง
อื่นทำของเราไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
เลิกนะนิสัยบอกว่าชวนเพื่อนกินแล้วก็พอกินเสร็จเราก็ไปปั่นจักรยานต่อ <laughs> ไม่ได้นะมุกเคยแบบนัดกินข้าวกันแล้วก็
<laughs>
นอน
เออ
แล้วก็กินข้าวกันแบบเป็นบุฟเฟ่ต์อะ
อ่า
อืม
กินกันจริงจังมากพอกินเสร็จปุ๊บมุกกับ
เออ
อืม
บุ๊กก็แบบเฮ้ยมึงเราจะทำอะไรต่อดีวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
แต่ว่าฟอสบอกว่าเออมึงมึงเดี๋ยวกูขึ้นไปตรงเนี้ยบอกไปทำอะไรบอก
เดี๋ยว ไปวิ่ง
ขึ้นไปปั่นจักรยานไปวิ่ง
ปั่นจักรยาน
ให้ได้แคลที่แบบที่เพิ่งกินไปเมื่อกี้โอ้
โห
จริงๆมันก็ไม่ได้หรอกเพราะ
โห
มุกวอนนี่คือหาของหวานต่อ
เรากิน
ไอ้ฟอนนี่ไปวิ่งให้ตายเถอะ
เพื่อน มึงรู้ว่าแบบเราเราเพื่อนเพื่อนรู้สึกผิดกันหมดแล้วอ่ะเขาจะ
เออ
มันอิ่มมันอิ่มมากตอนนั้นแบบถ้าให้เรากลับไปนอนเราก็นอนไม่หลับอยู่ดีเราก็เลยอ่ะ
อื
เออ
ม
ถ้าอิ่มอย่างเงี้ยมันน่าจะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแน่นอนงั้นเราก็ดูซีรีส์ปั่นจักรยานไปเลยดีกว่ามันก็
อืม
ได้เวลาคุ้ม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือกูไม่กล้าชวนมึงอีกต่อไป
ใช
เอ้
่
เกรงใจเลยอ่ะก็ต้องไปออกเอาออกอะ
ยตอนนี้จะมีซีรีส์คู่กัน อะไรยังไงบ้างคะ
ก็ชอกระเชคู่กันนะครับ A Boss and a Babe
อืม
ครับผมแล้วก็
อืม
Our Sky ทู แล้วก็ Only Friends รอเปิดกล้อง
Only Friends
แต่ละเรื่องนี่แบบมีการพลิกผันบทบาทอะไรเยอะไหมเอาเรื่องที่ใกล้ตัวก่อน
ก็ใกล้ตัวก็ชอกะเชครับก็ character ก็ค่อนข้างเปลี่ยนจาก EnchanteSeries
น่ารักอ่ะ
อืมทั้งคู่
บุ๊กก็จะได้เล่นเป็นคนที่ alert ขึ้น
alert
อืม
energy เยอะขึ้นถ้าเทียบจาก
อืม
EnchanteSeries ก็จะเป็น
อืม
ลูกคุณหนู
นิ่ง
เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกอะไรประมาณ
อืม
ๆความ
อืม
นั้นก็
คิดเยอะอืม
ซึ่ง
เรื่องนี้สู้ชีวิต
ไอ
จริง
ตัวเชเนี่ยมันก็ก็คล้ายบุ๊ก
สู้เพื่อผู้ชาย
จริง
ในชีวิตจริงบุ๊กเขาจะมีแบบ
อืม
energy ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วประมาณนั้นส่วนผมก็ก็เปลี่ยนจาก EnchanteSeries ที่ต้องเล่นเป็นคนที่ entertain เพื่อนก็เล่นกลายเป็นคนที่นิ่งขึ้น
แต่มันดูนิ่งขึ้นปะ นี่นี่แบบว่ามีพี่ทีมงานมามามาคุยกับบุ๊กไปบอกว่าเออฟอสอะดูเหมือนแบบ เหมือนดูโตขึ้นเออเออเออใช่ดูนิ่ง
เอ อ
ซึ่งจริงๆ
ขึ้นเลย
เป็นบอสไง
ผมก็โตอยู่แล้วแหละ
เออ
ไม่ไม่พวกมึงคือเด็กสามขวบสำหรับกู
อะไรแกงั้นเรียกแม่มุก
ส่วนพี่ส่วนพี่มุกคือ
เรียกแม่มุกเหมือนเดิม
ไม่ดิฉัน
สี่ขวบ
ดิฉันสองขวบครึ่งเด็กกว่า
ความสนุกมันอยู่ที่แบบว่าเหมือนตัวเชกับตัวบอสอะรักกันในบริษัทใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าอ่า
ใช่แล้วเหมือนมันเป็นความความรักที่แบบต้องแอบซ่อนอะมันก็จะมีแบบด้วยความ
ซึ่งแอบไหม
ยังไงนะ
แอบแต่มันไม่อยู่ก็แบบว่ามีคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ มีความบันเทิง
แอบไม่อยู
เป็นพี่พี่ไม่เรียก่แอบนะ
ตรงนี้แหละด้วยความเป็นเชด้วยความเป็นบอสบอส
เออเรียกว่า
ลูก
จะแบบ
ประกาศทางอ้อม
มันจะมีเส้นเส้นทางอะไรนะให้ติดตาม
อืมใช่
อ่ะแล้วเรื่องอื่นล่ะเรื่องอื่น
เรื่องอื่นเรื่องอื่นเออ
อ่าก็มีเอ่อ Our Sky ทูครับก็เป็นเรื่อง
อืม
เรื่องต่อการ
เนื้อเรื่องต่อจากเอ่อชอกะ
อ๋อ
จากชอกาเชก็
เชคู
character ก็ยังเป็น character เดิมอยู่แต่ว่าเป็น
อ๋ออ๋อ
part ที่ขยายขึ้นหลังจาก
อืม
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 ตอนจบแล้ว
อ่าแล้วยัง
สลับ
อ่า
ไงต่อ
บทก็พูดมาเลย
ซึ่งนี้ spoil ไม่ได้ก็ต้องรอ
นะ
เนาะ
ให้ชอกาเชจบก่อนใช่ครับ
อ่า
แต่มันต่อกันแค่นั้นเอง
เปลี่ยน character
โอเค
อ่ะ Only Friends บุ๊ก
สลับ character
อ่าก็มีอีกเรื่องหนึ่งปีนี้ก็คือ Only Friends อันนี้ก็จะเป็นพลิก
อืม
character อีก
เป็นยัง
อืม
อ่าก็จะแบบมีความแบบ
ไง
realistic ขึ้นแบบมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นคือแบบ
อืม
อืม
ว่า
แล้วชอกาเชเป็นมนุษย์ไหม
เป็นแต่ว่า
อ๋อนึกว่าเป็นเทพ
เออ
เอ้
เออ
ย
ไม่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบความแบบ
มาน้อยแต่มานะ
เออมนุษย์มันจะมีด้าน dark เนาะมันจะมีแบบเออทั้งด้านสว่างแล้วก็ด้านมืดอะไรเงี้ย
เออเพราะฉะนั้นแน่แน่นอนโอลิเฟน
ประมาณนั้น
แต่พูดมาคนพูดเยอะกว่านี้
น่าจะยากกว่า
อ่าครับใช่
แค่นี้พอ
ในแต่ละเรื่องก็มีความยากของมันแหละแต่ว่า
อืม
ก็รู้สึกมันมันก็ไม่ได้รู้สึกหรอกแต่ว่าพออ่านบทแล้วเออ Only Friends มันมีความลึกเออลึกลึกลึกหน่อยมันค่อนข้างลึก
ความซับซ้อนเนาะ
อืม
เหมือนกันใช่
เพราะความสัมพันธ์มันมั่วมากแบบ
หมายถึงบุ๊กอะ
ต้องใช้คำว่ามั่วเลย
ความสัมพันธ์มั่วมาก
ไม่ใช่แล้ว
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
หมายถึงฟอสอะ
เอาเหรอ
มึงอะมั่วสุดเลยฟอส
มั่วมากหมายถึงว่าบทสคริปต์ตอนเนี้ยมั่วมาก
อ๋อโอเค
เออช่วงนี้ไม่สบายบ่อยนะ
อ่าช่วงนี้มัน
ทั้งทั้งที่เป็นคนที่ควรจะเป็นคนสุดท้ายที่จะไม่
ออกกำลังกายนะ
อ่า
สบาย
คือถ้าพูด
คนป่วยในนี้ควรเป็นกู
ใช่ครับคือถ้าพูดตรงๆก็คือช่วงเนี้ย ไอ้ฝุ่น สองจุดห้า พี เอ็มมันเยอะ
เออใช่ใช่ใช่
แล้วเอาจริงก็พอด้วยงานเราทำมัน outdoor ค่อนข้างเยอะซึ่ง
อืม
ผมก็สูดพวกนี้เข้าไปมากๆผมก็ค่อนข้าง จะได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เราเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างงี้ด้วยนะ
ไอ้ฟอสมันเป็นภูมิแพ้
เออเป็นภูมิแพ้
อืม
เออไม่ได้เป็นหรอกภูมิแพ้แข็งแรงเว้ย
เอาไม่เป็น
อืมนี่
เอ๊ะ
เรามึงเข้าหาหมอทุกเดือนเลยกูบอกให้ไปซื้อยาก็ไม่ซื้อไอ้
กูจะไปซื้อยาทำไมก็กูมี โอ พี ดี โรงพยาบาล
อ่าอ่า
เออ
กูไม่มีประกัน
เออกูไปซื้อยาทำไม
ต้องไปมีประกันได้แล้วนะ
ต้องมีประกันนะ
เออ
เออนี่บอกให้มันทำประกันตั้งนานแล้วไม่ยอมทำสักที
เออ งกงกงกเค็มเค็ม
จริงนะมึงจริงนะมึง
เค็ม
เฮ้ยสำคัญนะ
ต้องทำประกัน
ต้องท
มุก
อันนี้อันนี้เมาได้ไหม
ครับ
เออเมาเลย
เอาเมาอีก
โอ้ยรอบรอบก่อนมันในนี่เว้ย มันเป็นอาหารเป็นพิษ
เออ
แล้วป่วยอยู่สามอาทิตย์
เออ
ทำงานก็ไม่ได้
เออ
บอกโหบุ๊กมึงจะจ่ายไปเหอะไอ้
และไอ้นี่ประหยัดด้วย
ประกันอ่ะเออ
เออ
เหนียวไม่เข้าเรื่องอ่ะบอกมึงนอนสามอาทิตย์มึงก็หาเงินไม่ได้ก็ค่าเท่ากันอยู่ดี
เออถ้ามึง
เผลอๆประกันวันเดียวเงินมึงวันเดียวมึงทำงานก็ได้แล้ว
มึงโดนเทศอีกแล้ว มึงโดนเทศออกสื่ออย่าประเทศเพื่อนออกสื่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดกล้องเราค่อยเราค่อยเทศ
สอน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 
มุกมุกมีประกันมาแพ็กเกจนี้มาขายไม่ใช่
และแก๊งโม โมจิตอน
อ่า
อ่ะ
นี้แบบ
แองโมจิน้องจิ
มีออกทริปอะไรยังไงหรือแบบมีนัดกัน hang out อะไรอย่างงี้บ้างไหม
มีนัดกันอยู่เหมือนกันนะแบบจริงๆเราพยายามจะนัดกินข้าวให้ได้ครบแต่ว่าก็จะเป็นมุกกับฟอสบ้างมุกกับบุ๊ก
อืม ใช่ใช่ ว่าง
อ่
บ้างอะไรอย่าง
อืมว่าง
า
เงี้ยแบบ
อันนี้คือแก๊งมุก
บ้างไม่ว่างบ้าง
ว่างไม่
จิเหรอ
ไม่ตรงกันแต่ก็มีมีคิดว่าโอ๊ยอยากไปแบบต่างจังหวัดไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ
ำอ่า
ถ้าพูดต่อผมมันไม่ได้ไปไหนเราไอ้สองคนเนี้ยมันไปไหนกันก็ไม่รู้
ไอเนี่ยคือชวนเมื่อไหร่ก็ได้
ด้วยเมื่อไหร่ก็ได้ขอ
แต่อันนี้ก็คือชวนเราไม่ไป
ขอแค่ชวน
อันนี้เหมือนกัน
<laughs> อันนี้ก็คือไม่ว่างติดงาน
แต่ว่านี่ก็คือแบบเพื่อนที่มุกบอกว่าลำบากก็ก็ก็แก๊งนี้ด้วย
อืม
ก็คือแก๊งนี้
ทุกแก๊ง
แกง
แก๊งลูกๆเด็ก
แก๊งลูกๆก็ลำบาก คือไอ้แก๊งนั้นก็ลำบากของมันก็คือลำบากแบบว่าว่าทำงานอยู่เนาะน้องแบบน้องมาแล้วมานั่งรอ
อ่าฮะ
ที่กองอะทำงานเอายังไงอะ มันก็ต้องไปพาไปกินข้าวเป็นคนแบบ
อืม
ต้องเลี้ยงลูก
เป็นคนชอบช่วยคนจนเหนื่อยมุกอะนะ
ๆอืม
เป็นคนแบบว่าชอบหานั่นหานี่หางานให้เพื่อนหาหาโน่น
หา
จริง
มาน่ะ
ทำแหละหา
จริงเฮ้ยนี่เคยเล่าหรือเปล่าตอนมุกวันนี้ครั้งที่แล้วอะเหมือนแบบว่าตอนนั้นมุกเป็นโควิดใช่ป่ะเออมุกทักมาตอนนั้นยังไม่กล้าคุยกับมุกเลยแบบว่าแต่ตอนนั้นยังคิดว่ามุกเป็นพี่อยู่เลย
ซึ่งดีซึ่งดี อืม
อ๋อเอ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 อใช่ไหมจำนี่จำไม่ได้เหมือนกัน
จำได้เออ เออใช่แล้วมุกก็แบบมุกก็โทรมาบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่ส่งยาไปให้นะ
พี่มุก อืม
เออแบบเฮ้ยเราตกใจแบบเฮ้ย
เออ
ประทับใจว่ะแบบ
เพราะพี่เป็นมาก่อนมั้งใช่ป่ะ
เออใช่ใช่ใช่นะมุกเออเราเป็นใกล้ๆกัน
เออเฮ้ย
อ่า
เอ้
ประทับใจ
ย
เออฉัน
นี่ก็งงเหมือนกันมุกอยู่ญี่ปุ่นอยู่ดีๆโทรมา
เอาอะไรไหม
ฟอส สามห้าศูนย์กำลังฮิตอ่ะ เอาปะ
เออเออ
แล้วมุกก็ไปเดินไปเดินอะไรนะไปเดินหาให้เออได้เนาะแบบโทรมาเอาไหมเอาไปเดินหาให้เองแล้ว
ไม่ใช่อะไรรู้ป่ะเพราะว่าเพื่อนหลายคนอะ
เออ
เพื่อนหลายคนอะบอกว่าแบบฝากซื้อหน่อยได้ไหมแล้วเราก็
อ่า
อืม
เลยฝากซื้อเอาเอาของเพื่อนมาสองคู่
อ่า อ่า
ให้เพื่อนแล้วแล้วเราก็มาใส่ยัดใส่กระเป๋าแล้วโอ้โห
เออ
มันแบบมันคงฮิตมากเลยเนาะแบบ
เออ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 
ก็เลยคิด เพื่อนสนิทกูต้องได้
เออ
ก็เลยแบบโทรหาว่ามึงใครมีใครเอาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นฟอส
เออ แล้วพอดีแบบอ่าไซส์ตรงกันพอดี
ตรงกัน
ไอโอเค
ไซส์
ก็อีนี่ก็ไปซื้อให้อีกแล้วก็เอามาใส่กระเป๋าแล้วกระเป๋าก็ไม่พอมุกต้องซื้อกระเป๋าลากอีกอันหนึ่งเพื่อใส่กับรองเท้ามัน
ไซส์ตรง ไงครับ
เอามาให้มัน
งอกงอกระเป๋า
เขาเรียกว่า
แล้วให้เลยด้วย
คะแนนจิตใจเมตตานี่มีร้อยผมให้ล้าน
เออ
เอ
เออ
ขึ้นชื่อเรื่อง
อ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี้แล้วพี่มุก
เออมาเราเริ่มปีใหม่มาตอนนี้ก็จะครึ่งปีละ
อืม
มีอะไรเปลี่ยนไปกันบ้างไหม
เอาจริงถ้าแบบถ้าพูดถึงเรื่องชีวิตผมว่ามันก็
อืม อืม
มันก็เหมือนเดิมนะยังไม่มีอะไรแบบเปลี่ยนไปมากเท่าไหร่แต่ตั้งแต่แบบตั้งแต่เข้าแกรมมี่มา
อืม
GMMTV ที่พี่ถาเรียกว่าชีวิตผมก็ดีขึ้นเยอะมากชีวิตผมก็ดีขึ้นเยอะมาก
อืม นี่
สุดยอด
ขอบคุณค่ะเป็นไงบ้าง
อืม
ก็ปีที่ผ่านมาก็ยังไม่ก็เหมือนฟอสยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแบบ
อืม
แบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากจะรู้ว่าแบบว่าในช่วงอายุพวกเราเนี่ย
ครับผม
เราเท่าๆกันหมดเนาะ
ครับ
อืม
ประมาณยี่สิบหก
ครับใช่ครับ
เนาะ มีแบบความคิดอะไรที่มันเปลี่ยนไปจากตอนเด็กๆไหม
โอ้ค่อนข้างเยอะนะ
เยอะเนาะคน
อืม
เยอะมาก
วัยยี่สิบหกอ่ะนี่ถึงได้บอกไงว่าเมื่อกี้แบบคุยกับบุ๊กเหมือนกันว่า
จริง อืม
ช่วงเนี้ยแบบ สนิทกับน้องๆแล้วแบบพวกนี้ก็จะมีโอกาสได้คุยกับน้องๆใน
อืม
อืม
ค่ายเราใช่ปะซึ่งเขาก็จะสิบ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แต่ก็คือยังเรียนอยู่
อ่า
เขาจะมีมุมมองที่ แบบเขาเรียกว่ามันแง่ดีกว่าเราหรือไงวะ
ต่างใช่ ไม่หรอกมันมันมันคือสิ่งที่เราเราเคยมีแล้วมันหายมันค่อยๆ
มันคนละอย่างเออ
เออมันหายไป
หายไปตามกาล
มันค่อยๆหายไป
แล้ว
เวลา
เพราะว่าแบบชีวิตเราก็เจอปัญหาเยอะเจอสิ่งที่เราต้องเราต้องระวังตัวกันมากขึ้น
อ่า
ใช่ใช่
หรือเราต้องคิดเรื่องอนาคตอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมเรื่องเงินเรื่องอะไรมันเข้ามา
ใช่ครับ
เออแต่น้องเขาแบบชิลๆอยู่พวกพวกเราอะมีความเห็นยังไงบ้าง
ก็ค่อนข้างเห็นด้วยครับพอ พออายุมันมันโตขึ้น
โตขึ้น
ขรึมขรึม
นะหน้าที่ความรับผิดชอบมันเยอะขึ้นมันก็มีเรื่องให้คิด
อืม อืม
เยอะขึ้นแต่อย่างแบบน้องๆคนอื่นที่แบบยังแบบสิบเจ็ดสิบแปดพวกนี้อยู่เขาก็อาจจะแบบยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นมากเท่าไหร่แต่ก็น้องๆที่ได้เข้ามาทำงานก่อนเนี่ยก็บอกว่าดีแล้วที่ได้เริ่มไวเพราะยัง
เออ
อืม
ไงสุดท้ายวันหนึ่งคุณก็ต้องทำงานอยู่ดี
อืม
งั้นคุณก็ทำงานตั้งแต่เด็กไปเลยดีกว่า
อืม
อืม
ใช่แต่ว่าแบบ
ใช่ มันก็ยังอ่าสนุกเหมือนกัน
เขามีเขามีมนต์ความน่ารักความไอ้นี่แบบ
ใช่
อืม
ที่ที่ที่ทำให้เรารู้สึกแบบว่า happy เหมือนกันนะ
อืม
ใช่
ส่วนตัวเราอ่ะก็สามารถแบบแนะนำอะไรต่างๆแบบน้องๆได้อะไร
ใช่ใช่
ใช่
อย่างเงี้ย
ใช่
เพราะว่าเราก็ผ่านช่วงนั้นมาก่อนเราก็รู้ว่าตอนที่ถ้าพูดตรงๆตอนที่เราอายุสิบแปดอ่ะ
อืม
เราก็เคยกลิ้งมาก่อน
เราก็ไม่ได้เก่งเหมือนพวกน้องๆนะที่แบบว่าเออตอนนั้นเรายังอย่างผมอย่างเงี้ยตอนสิบแปดผมยังไร้สาระอยู่เลย
ใช่กว่าจะนิ่ง
เออยังเล่นเกมอยู่เลยอ่ะพวกเราอ่ะ
ตอนนี้ล่ะ
ฮะ
ตอนนี้ก็ยังไร
ตอนนี้ก็ยังไร้สาระอยู่ ยังไม่โตอะครับผม
<laughs> เรายังเป็นเด็กตลอดนะคะเราเป็นเด็กตลอดไปแต่ว่าก็มีการทำทำธุรกิจจะทำธุรกิจอะไรอย่างงี้กันเพิ่มเติมนะว่าพอโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ผมยังแบบว่ายังเป็นเด็กตลอดไป <laughs> อืม อืม อ่าใช่
ก็มีแผนๆกันเอาไว้แบบ
แทนแทน
มีครับมีมี
เอาไว้รอรอดูดีกว่าเพราะว่ายังอย่าเพิ่ง
รอ
spoil เนาะเรารอเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ
อืม ใช่
รับเราได้ได้อุดหนุนได้ support กันแน่นอนค่ะแต่ว่านี่ดีใจมากเลยนะที่แบบเพื่อนทั้งสองคนบอกว่าแบบมารายการมุกวันละนิดแล้วแบบเขาไม่มีความสุขกันอะ
อยู่แล้วฮะ อ่าใช่มันก็เหมือน
เพลินเพลินเพลิน
ก็เหมือน
มันได้คุยกับ
มุกบอ
มานั่ง
ไม่ได้คุย
กว่าอยาก
เพื่อนอ่ะมันไม่ค่อย
กันนานอ่ะ
มุกบอกว่ายังอยากเมามากกว่านี้อีกเยอะแยะ
ได้เจอกันไง
อืม
มากมายเลยอะ
ใช่เอาจริงเราก็ช่วงหลังเหมือนแบบเราเราเจอกันสามคนยาก
อืม
เออ
พอได้มาได้มารายการมุกเออได้มารายการมุกเหมือน
นานๆเจอแทบไม่ได้เจอเลยดีกว่า
อย่าอย่าไปพูดอย่าไปพูดรู้สึก
ได้มาเจอเพื่อน
อืม
ผิดเอ้ย
ถาม
เออ
คือบุ๊กก็เป็นคนนิสัยที่แบบว่าถ้าบุ๊กนอนอยู่บ้านไม่รู้ใครเป็นไหมถ้านอนอยู่บ้านแล้วอยู่ใน safe
ไม่อยากออกมา
ไม่ไม่อยากออก
อืม
ใช่ถ้า
แต่
เออ
เห็น
วันไหนฉัน plan
พอ
ด้วย
ว่าฉันจะอยู่บ้านฉันจะนอนเน่าๆเท่านั้นฉันก็จะนอนไง
แต่พอออกจากบ้านปุ๊บไม่อยากกลับบ้าน
เออ
เออใช่มัน
เออ
ใช่เป็นอย่างนี้
คือ
เออ
เข้าใจเข้าใจ
มันถือว่ามันออกแล้วไงพอมันคิดว่ามันออกแล้วก็
คนชวนไปไหนก็ไม่ค่อยไปหรอก
มันก็
ไปให้สุด
อยู่บ้าน
แบบไปให้สุดเออ
เดี๋ยวชวนมาอีกมุกยังมีรายการอีกเยอะแยะนะคะ
ได้
อืม
อยากกินอะไรก็คิดไว้ในใจเพราะว่ามีมุกชลินไกด์เดี๋ยวจะพาไปกิน
ได้
ได้ครับ
นะคะอ่ะฝากผลงานฝากผลงานกัน
โอเคครับก็ขอฝากชอกะเชร์คู่กันด้วยนะครับทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง
อืม
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับผม
ครับ
ดูย้อนหลังได้ที่วิวนะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
แล้วก็ปีนี้มี Our Sky ทู นะครับแล้วก็
อืม
Only Friends ก็เล่นกับฟอร์ด
สู้ๆ
ครับ
เพื่อนๆเฮ้ทำงานอย่างหนักขอให้แบบกระแสซีรีส์ดีๆนะจ๊ะ
เฮ้
โอซา
สาธุ
แค่
อ่ะ
สาธุ
สาธุด้วย
สุดท้ายขอทำท่ามุกวันละนิด
ฮะ
มุกวันละนิด
มุกวาลนิด
เย
เออ
โอ้ย้เจอกันไว้
แปลกๆนะ
โอเคค่ะก็น่ารักนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าของ ฟอสบุ๊ค เนาะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ